บ่าวเสกเจ้าอย่าพ้าบังลุงพลรู้สึกจากไหน
รู้สึกดีใจค่อยแห้งดีใจค่อยชักเท้าออกมา
มหัศจรรย์ขนาดนี้เนาะ
กวมเลยนี่
ลุง เดี๋ยวแชร์ให้มีแล้วรูปนี้น่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับนี่
เจ้าเจ้าปู่มาจริงๆแล้วนะ
เออ
เจ้าปู่มาอยู่ด้วยจริงๆแล้ว
โอ
ลุงพล้รู้สึกยังไงมั่งคะ
ย
ก็รู้สึกดีใจครับที่
ดีใจ
ที่เจ้าปู่ดูแลปกปักรักษาเรา
อัศจรรย์แล้วครับอัศจรรย์แล้วครับ
ตื่นเต้นเนาะค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่
เอาไปให้ป้าแตนกด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแชร์
ถ่ายเอาหน่อยเด้อส่งส่ง
ฮะ
เดี๋ยวแชร์ให้จ้ะ
ให้หน่อย เอาไปให้ป้าแตน
เออเออ
ถ่ายด้วยนะเดี๋ยวค่อยจะไปสั่งใน
จ้ะ
ใครถ่ายมาเนี่ย
ไว้เขาส่งมาให้คอย เอฟ ซี เลยเนาะ
บ้านใคร
คนถ่ายติด
บ้านเจ้านี่แหละ
เอ้า นี่
หน้าบ้านนี่
แม่ตะเคียนเขานี่
เอฟเฟกต์หรือเปล่า
มาให้ดูดูดูดีๆ
เอฟเลยก็ยาโด
เอฟเอฟเฟกต์อะไร
มันโชคเลยนี่
มันรูปอะไรล่ะเมื่อกี้เนี่ย
เอ้าเปิดเบิ่งคักๆกว่า
เอาลองดู
รูปพญานาค
เอาไปดูข้างในไปแล้ว
แม่นบ่
เดี๋ยวค่อยเฮ็ดอันนี้ให้ก่อน
เดี๋ยวสิให้เบิ่ง